ตอนที่ 2 ลุงสันมาถึงบ้านตั้งแต่ยังไม่7 โมง ฉันนอนหลับอุตุจนแม่เอาเท้ายันเพื่อปลุกอยู่หลายที ครั้นเห็นฝ่าพระบาทมารดาเปลี่ยนจากยันเป็นกระทืบ ฉันรีบจรรีลุกไปหุงข้าวทำอาหารเช้า เพราะแขกนั้นยังไม่ได้กินอะไรมา องคุลีมาน เอ้ย ลุงสันในมาดฤาษีดาบส จิบกาแฟซองราคาถูกอยู่หน้าทีวี คุยกับแม่อย่างออกรสชาติ ลุงสันสวมเสื้อเชิ้ตลายตาราง กางเกงยีนขาดเป็นหย่อมๆ ผมยาวจนต้องรวบเก็บไว้ด้านหลัง หนวดยาวเฟิ้มเลยคางมาเยอะแล้ว ด้วยความสูงที่มากกว่าชายไทยทั่วไป ทำให้ดูดิบและเถื่อน เหมือนตัวร้ายในละครทีวี ไม่เหลือเค้าหนุ่มหล่อในอดีตเลย แล้วนี่ลูกแกเป็นยังไงบ้างล่ะสัน ยังคิดถึงแม่อยู่ไหม วัยใกล้ชราคุยกันก็คงหนีไม่พ้น นินทาลูก น้องอลิสเรียนอยู่ชั้นม.6 เทอมสุดท้าย โรงเรียนเอกชนแบบไปกลับชื่อดังของจังหวัดนั้น เป็นถึงดาวโรงเรียน กีฬาก็เก่ง ดนตรีก็เล่นเป็น ทั้งยังเต้นบัลเล่ได้ดีเหมือนป้าแอนผู้ล่วงลับ น้องอลิสตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว เข้มแข็งเหมือนฉัน เห็นตั้งเป้าว่าจะเรียนต่อสาขาบริหารในมหาวิทยาลัย ลุงสันเอ่ยถึงมหาวิทยาลัยรัฐบาลที่เปิดให้มีการเรียนแบบอินเตอร์ ถือเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ค่าเทอมไม่ต้องพูดถึง หากมีปัญญาสอบเข้าได้ ก็ต้องมีปัญญาจ่ายค่าเทอมหลายแสนด้วยเช่นกัน ดีจริงๆ ลูกแกทั้งสวยทั้งเก่ง ได้แม่มาทั้งนั้น ทำไมวะ ลูกฉันถึงไม่ได้ฉันมาบ้างเลย คุณนายกุลเจ้าเก่า ขายลูกต่อหน้าเพื่อนสนิทอย่างน่าไม่อาย ฉันไม่รู้ว่าลุงสันชอบกินอะไร แต่ผู้ชายกินข้าวเยอะ มื้อนี้ก็เลยทำกับข้าวหลากหลายเข้าไว้ เน้นเมนูทำง่าย เสร็จไว อย่างไข่เจียวไชโป๊ ต้มยำหมูเด้ง กุ้งผัดบรอกโคลี และมีไก่ทอดน้ำปลาอีกหนึ่งจานใหญ่ พออาหารเข้าปาก ลุงสันกินไป ชมฉันไป ไม่ขาดปาก บอกว่าน้องอลิสคงมีเนื้อมีหนังเพิ่มขึ้นสักหน่อย เพราะมีแม่ครัวคนเก่งอย่างพี่อิงไปดูแล แน่ละ ฉันยืดตัวขึ้น ภูมิใจยิ่งกว่าอะไร เขาเป็นคนจ่ายเงินเดือน ยิ่งชม เงินก็ยิ่งขึ้น เศรษฐีอย่างลุงสันไม่ขี้เหนียวกับลูกของเพื่อนรักหรอก ฉันไหว้ลามารดาบังเกิดเกล้าโบกมือหย้อยๆให้แม่ก่อนจะนั่งรถโฟร์วีลคันโตออกจากบ้าน คิดแล้วก็ใจหายอยู่เหมือนกันต้องให้แม่อยู่บ้านคนเดียวอีกแล้ว แกคงเหงาน่าดู แต่ยังไงฟาร์มลุงสันก็ไม่ไกลจากบ้านขับรถ40นาทีถ้าคิดถึงแม่มากๆก็แค่ต่อรถทัวร์หรือหาคนขับรถพามาแป๊บเดียวเพราะฉัน ขับรถไม่เป็น ลุงสันไม่ได้ขับรถเข้าตัวเมืองแต่เบี่ยงออกเส้นเลี่ยงเมืองก่อนจะเข้าสู่จังหวัดเป้าหมายแรกเริ่มยังมีบ้านคนเรียงรายตามเส้นทางพอเข้าสู่20กิโลเมตรสุดท้ายสองข้างทางกลับเป็นต้นไม้สูงป่าเขียวขจีเย็นชื่นใจ รถแล่นไปเรื่อยๆก่อนถึงเขตอุทยานเราก็เลี้ยวซ้ายลัดเลาะถนนสองเลนไปจนเกือบถึงกระทั่งตีนเขาลูกหนึ่งฟาร์มขนาดใหญ่อยู่เบื้องหน้าของฉันล้อมรั้วสีขาวรอบพื้นที่ทางเข้าเป็นป้อมยามจุดรักษาการเมื่อเข้ามาแล้วจะเจอบ้านชั้นเดียวหลังใหญ่สไตล์ยุโรปสีฟ้าอ่อนตั้งอยู่ ตรงข้ามเป็นคอกม้าถัดไปน่าจะเป็นโรงเก็บม้ามีไร่องุ่นและสนามฝึกอยู่เยื้องไปหน่อย ฝั่งซ้ายจะเป็นออฟฟิศนะอิงมีโรงครัวอยู่ด้านหลังด้วยเดินเข้าไปหน่อยจะเป็นเขตบ้านพักของพวกเราเป็นส่วนตัวมีทางเข้าทางเดียวแล้วก็มีคนเฝ้าข้างหน้าอีกทีส่วนขวาเป็นโรงเลี้ยงกับไร่เดี๋ยวลุงจะให้น้องพามาตอนกินข้าวละกัน ค่ะ คนงานเป็นแบบไปกลับ จะเข้ามาตอน8 โมงเช้าเลิกงาน5 โมงเย็นแต่ไม่ต้องกลัวลูกน้องลุงอยู่ที่นี่หลายคนยังไม่รวมกับยามอีกพวกมันจะดูแลความปลอดภัยของหนูเองไม่ต้องห่วงนะ อ้อยังมีพี่นุชทำงานออฟฟิศกับดูแลอาหารการกินให้หนูไปอยู่กับพี่เขาคอยช่วยน้องอลิสอีกที ฉันพยักหน้าพยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดแรกๆก็ห่วงความปลอดภัยไกลปืนเที่ยงขนาดนี้เกิดอะไรไม่ดีขึ้นมาจะแย่เอาหรือเปล่า เหมือนลุงสันจะเห็นแววตาก็รู้ใจเขาพาฉันไปแนะนำกับพี่นุชและพี่วีที่ออฟฟิศระหว่างที่รออลิสกลับจากโรงเรียน พี่นุชอายุราวๆ30 ปีใจดีพูดเพราะรูปร่างผอมขาวใบหน้าไม่โดดเด่นทั้งยังไม่ได้ใช้เครื่องสำอาง แต่งกายเรียบร้อยด้วยเสื้อยืดกางเกงขายาว ส่วนพี่วีเป็นชายอายุน่าจะมากกว่าพี่นุช5 หรือ 6 ปี เขาเป็นมือขวาของลุงสันคอยควบคุมคนงานและลูกน้องชายอีกที การแต่งกายของพี่วีคล้ายกับเจ้านาย เพียงแต่ผมสั้นเกลียน ยืนหลังตรงเป๊ะ ต้องมีอดีตเป็นหนุ่มในเครื่องแบบ ไม่ทหารก็ตำรวจ สะเอวแขวนวิทยุสื่อสาร ถัดมาเป็นกระเป๋าหนังสีดำห้อยติดกับเข็มขัด ความนูนของมันบ่งบอกว่าในนั้นมีอาวุธร้ายนอนหลับไหลอยู่ ฉันหมายถึงปืนนะ คนที่นี่สื่อสารกันด้วยวิทยุคลื่นสั้น พี่นุชให้ฉันมาอันหนึ่ง พร้อมบอกวิธีใช้งาน และรหัสของแต่ละคน ลุงสันว1 อลิสว2 พี่นุชว3 พี่วีว4 ตามด้วยหัวหน้าส่วนต่างๆที่มาแบบไปกลับ ส่วนของฉันว12 น้องใหม่ ไฟแรงเวอร์ ลุงสันกับพี่วีไปดูงานท้ายไร่ ฉันเลยได้โอกาสดี เรียนรู้งานกับพี่นุชในทันที คนมันตื่นเต้น อยากเริ่มทำงานใจแทบขาด เนื้องานเป็นงานบัญชีไม่ยากอย่างที่ฉันกังวลไว้ ทำบิลง่ายๆ สรุปรายรับรายจ่าย รวมถึงค่าแรงคนงาน ตัวเลขละลานตา ทำเอาฉันสับสนอยู่บ้าง จึงพยายามจดทุกอย่างลงแท็บเล็ต ค่ำๆค่อยทบทวน ถึงจะเข้ามาโดยเส้นสายของคุณนายกุล แต่งานฉันก็ไม่คิดจะทำตัวตามสบาย ถ้าแม่รู้ว่าขี้เกียจทำงาน ดีไม่ดี เหมารถมาตีกระบาล ให้อายน้องแล้วก็ลุงสันแน่ๆ เวลาแห่งการเรียนรู้ผ่านไปเร็วมาก เงยหน้าอีกทีก็ 11 โมงแล้ว เสียงวอจากป้อมยามแจ้งว่าวอ2เข้าฟาร์มมาแล้ว ฉันคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะจำได้ว่าเป็นรหัสของน้องอลิส ไม่นานรถยนต์สีขาวราคาเกือบล้าน หยุดตรงหน้าสำนักงาน หน้าต่างกระจกบานใหญ่มองออกไปด้านนอกได้ชัดเจน ฉันเห็นร่างสูงเพรียวในชุดนักเรียน เหมือนรูปที่แม่เอาให้ดู ผมยาวสีน้ำตาลปล่อยยาวสลวยลงถึงกลางหลัง ใบหน้าน่ารัก อ่อนโยน สวย น่าตะลึงกว่าที่จำได้ซะอีก น้องฉันโตเป็นสาวงามขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย กรี๊ด สวยมาก ฉันเห่อน้องตั้งแต่พบหน้าเลย ต้องถ่ายเซลฟี่ไปโพสต์ลง Facebook ให้เพื่อนๆอิจฉาตาถลน โดยเฉพาะไอ้กิฟที่เมื่อคืนมันอวยพรให้ฉันอยู่ในฟาร์มกับม้ากับหญ้า กลับบ้านอีกทีคงถือฉลอม ถักเปีย พูดเน่อ อีบ้า นั่นบ้านทรายทอง อลิสถือกระเป๋านักเรียนเข้ามาในออฟฟิศ ก่อนจะชะงักไปนิดนึง เมื่อเห็นคนแปลกหน้าอย่างฉันนั่งอยู่กับพี่นุช อลิส ฉันทักทาย ไม่สนว่าแก่กว่าต้องไว้หน้าให้น้องทักก่อน ตอนนี้ฉันเป็นแฟนคลับน้องไปแล้ว อิง น้องน้อยเอ่ยขึ้น เหมือนไม่มั่นใจนัก ดวงตากลมโตนั้นเจือความสงสัย ก่อนจะพราวระยิบขึ้นมา ยิ้มมุมปาก ขลับใบหน้าลูกครึ่งสามเชื้อชาติให้งดงามไปอีก ใช่ พี่เอง อลิสเป็นสาวแล้ว เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ โอ๊ยตื่นเต้นน่ะ น้องสวยจริงๆ ฉันลุกไปหาน้อง ถือวิสาสะจับเนื้อต้องตัวด้วยความเคยชิน ตอนเป็นเด็ก สมัยก่อนเราอาบน้ำนอนด้วยกันประจำ พี่อิงก็โตขึ้นมากเลยค่ะ อลิสคิดถึงตอนที่เราเป็นเด็กมาก พี่ก็เหมือนกันจ้า ฉันยิ้มรับ เห็นแววตาพอใจของน้อง หัวใจแฟนคลับหมาดๆอย่างฉันยิ่งอ่อนระทวย ต่อไปพี่จะมาอยู่ด้วยนะอลิส ลุงสันให้มาช่วยอลิสดูแลฟาร์ม ทำบัญชีกับพี่นุช แล้วก็ให้พี่ดูแลอลิสเรื่องอาหารการกินอีกทีนึง งั้นเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ เนาะเนาะ พี่ก็ว่าดี ยังห่วงว่าเรียนจบแล้วจะทำอะไรต่อ ดีที่ลุงสันติดต่อแม่พี่ไป เลยได้มาอยู่ที่นี่ ดีจริงๆเลย ไม่ไกลบ้านด้วย แถมยังได้ทำงานกับคนรู้จัก พี่นุชเห็นเราสองคนเข้ากันได้ดี ก็เลยขอตัวออกไปดูแม่ครัวทำอาหารกลางวัน ยังย้ำอีกว่าครึ่งชั่วโมงค่อยไปกินข้าวเที่ยงที่ด้านหลัง อลิสกับฉันรับคำ พลางนั่งลงบนชุดโซฟารับแขก ฉันยังกุมมือน้องไม่ปล่อย ส่วนน้องจับมือกลับและลูบหลังมือฉันเบาๆ อิง พี่อิงจะทำที่นี่ระยะยาวเลย หรือเฉพาะแค่ที่ช่วงคุณพ่อไปลาวคะ ระยะยาวเลยจ้า เมื่อกี้พี่นุชสอนงานได้เยอะแล้ว คงต้องฝากอลิสช่วยพี่หน่อยนะ พี่ยังใหม่อยู่ ไม่เคยทำแบบนี้สักที ได้ค่ะพี่อิง อลิสจะช่วย พี่อิงเอง ไม่เคยก็ไม่เป็นไรค่ะ ของมันฝึกกันได้ อลิสก็ไม่ได้เก่งมาก เรามาช่วยกันทำด้วยกันนะคะ อลิสฉีกยิ้มกว้างมากกว่าที่เคย ใบหน้าสีชมพูระเรื่อทำเอาฉันหน้าแดงไปด้วย ยิ่งแววตาที่น้องมองมา ไม่รู้ทำไม คันหัวใจหยุบหยิบ ต้องเป็นเพราะฉันเห่อน้องรักน้องคนนี้มากๆแน่ๆเลย มากกว่าเมื่อก่อนอีก งั้นก็ฝากตัวด้วยนะจ๊ะ เอ๊ะ แล้วนี่ทำไมวันนี้ถึงเลิกเรียนไวจัง ยังไม่เที่ยงก็กลับมาแล้ว ที่โรงเรียนจะมีงาน Open Day ค่ะ เลยไม่ต้องไปเรียน แค่เตรียมงาน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันงาน จะพาไป ดีไหมคะ ได้เหรอจ๊ะ ดีดีดี พี่อยากไปดูโรงเรียนน้อง มันต้องไฮโซมากแน่ๆ แค่ชุดนักเรียนยังออกแบบมาสวยขนาดนี้ ฉันเคยเห็นในเว็บไซต์ว่าเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่บรรยากาศดี เพราะอยู่เชิงเขา ที่สำคัญยังออกแบบตึกสวยเหมือนอยู่เมืองนอก พวกเราคุยกันถึงเรื่องราวมากมายในอดีต ฉันไม่กล้าพูดถึงป้าแอน กลัวว่าน้องจะยังมีปมฝังใจ ส่วนมากที่คุยกันจึงเป็นวีรกรรมสมัยเด็ก ตอนที่ไปเที่ยววันหยุดด้วยกันสองครอบครัว อลิสเป็นเด็กเงียบๆ เรียบร้อยทั้งมารยาทและคำพูดเหมือนป้าแอน ในขณะที่ลุงสันออกจากกระโชกโคกฮาก บุกป่าเผากระท่อม ฉันชอบพาน้องปีนต้นไม้ เล่นเป็นครูกับนักเรียน เล่นตุ๊กตาบทบาทสมมุติ ฉันคือแม่ ส่วนน้องตอนแรกฉันให้เป็นลูก แต่เล่นไปเล่นมา น้องบอกว่ามีแม่ก็ต้องมีพ่อ น้องเลยได้เป็นพ่อ ต่อมาเวลาเล่นอะไรแบบนี้ พวกเราก็เลย ตั้งตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นลูกของพวกเราแทน โรงครัวจัดอาหารเที่ยงไว้ให้แบบครบครัน ไม่แยกหัวหน้าลูกน้อง ทุกคนนั่งกินกระจายกันตามโต๊ะม้าหินอ่อนที่มีอยู่เกือบ10ที่ อาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวและผักนานาชนิด ยังมีข้าวหม้อใหญ่เหมือนงานวัด และชุดน้ำพริกไว้ให้คนงานตักอีกด้วย บรรยากาศพักกลางวันคลึกคลื้น คนงานชายหญิงนั่งจับกลุ่มกัน บางคนห่ออาหารที่บ้านมาแบ่งเพื่อนกินด้วยกัน ก่อนจะแยกย้ายหาที่เล่นเกมซ่อนตาดำ แล้วค่อยกลับไปทำงานต่อ กว่าลุงสันกับพี่วีจะมากินข้าวกับพวกเราด้วย พวกเราก็อิ่มกันเกือบหมดแล้ว พี่นุชบอกว่าต้องจัดการวางระบบงานใหม่ไว้สำหรับฟาร์มวัวนม ซึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กำลังนั่งเครื่องบินมาจากต่างแดน ราคานั้นสมเหตุผลเป็นที่สุด เพราะมากกว่า2 ล้านบาทต่อตัว เล่นเอาน้ำพริกกะปิในมือฉันสั่น โชคดีแล้วที่แม่ไม่สมัครมาให้เป็นคนเลี้ยงวัวจริงๆ กลัวจะลื่น แล้วไปล้มทับวัวเขาตายนะสิ อลิสพาฉันเดินตามทางเล็กๆมายังเขตบ้านพัก ซึ่งเป็นเขตหวงห้าม ไม่ให้คนงานเข้า มีเพียงเจ้าของ พี่วี พี่นุช และฉันสามารถเข้าออกได้ ด้านหน้ามีลูกน้องพี่วีนั่งเฝ้าไว้คนหนึ่ง กลางคืนจะมีเพิ่มเป็น3คน คอยตรวจตรารักษาความปลอดภัยให้กับเรา ฉันซูฮกให้กับลุงสันผู้รอบคอบ คนเยอะก็ไม่ต้องกลัว ยิ่งตอนกลางคืน ยิ่งไม่ต้องกังวล เมื่อเดินพ้นต้นไม้ใหญ่และซุ้มกล้วยไม้ บ้านหลังเล็กหลายหลังตั้งห่างกันออกไป ลัดเลาะตามแนวไหล่เขา ก็ปรากฏแก่สายตา ทุกหลังมีขนาดแตกต่างกันออกไป ที่พักของพี่วีกับลูกน้องอยู่โซนแรก หลังใหญ่ขนาดหลายห้องนอน เข้าไปอีกเกือบ50 เมตร คือบ้านของพี่นุช และเดินไปอีกไม่ไกล มีเรือนชั้นเดียวขนาดใหญ่อีก2หลัง ตั้งอยู่คู่กัน นั่นคือของลุงสันและน้องอลิส บ้านของอลิสเป็นไม้สไตล์ยุโรปสีขาวล้วน ด้านหน้าปลูกดอกกุหลาบไว้มากมาย รายรอบด้วยต้นทองอุไร เหลืองดูสบายตา เข้ามาด้านในเป็นห้องโถงและห้องครัว ซ้ายขวาเป็นห้องพักขนาดใหญ่ คนละฝั่ง พร้อมกับห้องน้ำในตัว เฟอร์นิเจอร์ล้วนแต่เน้นโทนสบายตา เป็นสีชมพูอ่อน เข้ากับผ้าม่านสีชมพู ทุกอย่างช่างอ่อนหวาน สมเป็นอลิส น้องจัดห้องฝั่งตรงข้ามให้กับฉัน เราปูผ้าปูที่นอนและผ้านวมใหม่ โดยน้องยกของที่ยังใหม่ๆให้ฉันแบบครบชุด กลิ่นน้ำหอมเหมือนที่ได้กลิ่นจากกลิ่นตัวของน้อง โชยออกมาจากผ้าปูที่นอน จนอดไม่ได้ ต้องขอถามสูตร อลิสใช้น้ำหอมหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอ่ะ ทำไมมันหอมอย่างนี้ ฉันทำจมูกฟุตฟิตไปที่ตัวน้อง สลับกับเตียงนอน กลิ่นหอมอ่อนๆติดจมูก ยิ่งตรงซอกคอ กลิ่นยิ่งชัด แทบจะเอาหน้าไปดมซอกคอน้องอยู่แล้ว แต่ต้องอดใจไว้ กลัวน้องจะหาว่าฉันไปล่วงละเมิดทางเพศ เอ้ย ล่วงละเมิดทางเพศ เสื้อผ้ามีคนในหมู่บ้านข้างๆมารับไปซักแล้วก็รีดให้ค่ะ ส่วนน้ำหอม อลิสใช้ยี่ห้อหนึ่งของฝรั่งเศส เดี๋ยวเอามาให้นะคะ อลิสยืนให้ฉันดมอย่างยินดี ทั้งยังขยับคอเข้ามาจนห่างปากฉันแค่นิดเดียว แค่ฉันทำปากจูก็ได้จูบซอกคอน้องแล้ว ความหอมและเนียน เอ้ย ความหอมของน้ำหอมทำเอาฉันหลงไหลไปแป๊บหนึ่ง เห็นน้องน้อยยิ้มกว้าง ทำเสียงหึอย่างพอใจในลำคอ ฉันค่อยได้สติ ฉันถอยหลังอัตโนมัติ ลืมไปว่ายืนอยู่ข้างเตียง ทั้งตัวจึงเหมือนอลิสซึ่งสูงกว่าหนึ่งช่วงตัว กักเอาไว้ในอ้อมแขน ราคามันแพง เอาไว้พี่จะขอลองใช้สักรอบก่อน แล้วค่อยเก็บเงินซื้อเองละกันนะจ๊ะ เอางั้นก็ได้ค่ะ อลิสไม่ขัดความตั้งใจ ขณะพูดก็เอื้อมตัวหยิบกระเป๋านักเรียนบนเตียงด้านหลังฉันขึ้นมาถือไว้ อลิสกลับโรงเรียนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน อิงไม่ต้องทำกับข้าว อลิสจะซื้ออาหารเข้ามา ถือว่าฉลองมื้อแรกของเราในบ้านหลังนี้ วันหลังเราค่อยไปตลาดซื้อของมาตุน จ้า ฉันทรุดลงนั่งพื้นทันทีที่น้องปิดประตูออกจากห้องไป น้ำลายในคอมันเหนียวเหมือนกาว กลืนเท่าไหร่ก็กลืนไม่ลง เพราะอะไรนะหรอ ก็ตอนที่น้องก้มหยิบกระเป๋านั้น หน้าอกของอลิสโดนแขนฉันเต็มๆ ที่สำคัญริมฝีปากของน้องยังปาดแก้มฉันไปนิดหนึ่งด้วย น้องคงไม่ได้ตั้งใจหรอกมั้ง เมื่อกี้น้องทำตัวปกตินี่ อลิสคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหอมแก้มฉันไป แก้มซิงซิงของฉันด้วย